เราเอาสมมติเนาะในยามเนี้ยค่ะในเวลาเนี้ยค่ะมันเป็นในเรื่องของโรคระบาดใครก็รู้แล้วพี่เนาะแล้วคนก็จะไปตามหา
ใช่
ฟ้าทะลายโจรกระชายขาว
อืม
วิตามินซีอ่ะอันนี้ที่เรารู้กันเบเบนะคะว่าโอ้โหเท่าไหร่ก็ซื้อราคาเท่าไหร่ก็ซื้อแล้วก็สมุนไพรร้อนเพื่อที่จะมาต้มอะไรเงี้ยคือแบบพอกระแสมาก็แห่ไปซื้อกันอ่ะดูนะอันนี้ทำมาจากเยื่อใบหม่อนนะคะซองเนาะแล้วก็เชือก ไปตรวจ DNA แล้วเพื่อที่จะขอฮาลาลนะคะมีผลการตรวจทุกอย่างเรียบร้อยแต่โรงงานเขาไม่ให้เอาออกสื่อนะคะแต่ว่าเราเคยส่งให้แล้วนะคะเอกสารเกี่ยวกับใบ
ครับ
certificate เกี่ยวกับการสั่งซื้อหรือว่าการสั่งผลิตนะคะเกี่ยวกับ
ครับ ซอง
ตัวซองกับตัวเชือกนะคะอันนี้ทำมาจากเยื่อใบหม่อนทำไมถึงทำมาจากเยื่อใบหม่อนเพราะเราคิดว่าถ้าเรากินไปนานๆมันจะสะสมไงคะถ้าเป็นเกี่ยวกับพวกพลาสติกหรือเม็ดพลาสติกเราจึงทำมาจากเยื่อใบหม่อนที่มันเป็นธรรมชาติคืออย่างที่บอกว่าสินค้าเราทั้งหมดจะเน้นธรรมชาติเนาะ
แล้วก็เชือก อืม ย่อยสลายได้นะ ใช่
เลี่ยงเคมีมากที่สุดแบบนี้แต่ไม่ใช่ไม่มีเลยเพราะบางขั้นตอนหรือสินค้าบางตัวก็ต้องผ่านไงพี่โอเนาะมันก็ต้องมีบ้างแต่ต้องเป็น
แต่ว่าแต่ว่าตัวเคมีเนี่ยมันจะเข้ากับสมุนไพรได้นะครับ
ใช่เป็นเคมีธรรมชาติเขาเรียกว่าเคมีธรรมชาตินะคะอ่ะทีนี้จะบอกแบบนี้ค่ะจริงๆแล้วนี่ถามว่าตัวนี้ครบไหมนะคะบอสพี่อูใส่แก้วแล้วลินนะคะอันนี้สมมติว่า1ซองนะคะ
ใช่ครับ หนึ่งซองนะฮะ
จริงๆแล้ว1ซองกับแคปซูลนะคะอันนี้แคปซูล1ซองกับแคปซูล2เม็ดนะคะสมมตินะ แคปซูลลิดร้อนนะคะก็คือเป็นสมุนไพรลิดร้อนแบบนี้ค่ะ2เม็ดอันนี้หลายคนเกรงว่าจะเป็นสารสกัดนะคะเดี๋ยวจับเชือกสีเขาจะค่อยๆออกถ้าเกิดยิ่งเราแกว่งแบบนี้หรือว่าผ่านไปสัก5 นาทีแล้วเราเอาช้อนบีบนะคะจะยิ่งออกค่ะก็คือแบบสมุนไพรบางตัวเนาะเมื่อบี้เมื่ออะไรอย่างมันก็จะยิ่งออก
ครับ มันจะมีทั้งแบบเปลือกแข็งนะครับที่อยู่ในนี้นะครับซึ่งมันจะค่อนข้างที่จะออกช้า
ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะ
ทีนี้จะบอกแบบนี้ค่ะว่า สมุนไพรอะค่ะจริงๆถามว่าเพียงพอไหมถ้าสมมติว่าร่างกายของเราอะค่ะ ดีอยู่แล้วค่ะภูมิคุ้มกันดีไม่ค่อยป่วยร่างกายแข็งแรงก็ออกกำลังกายดีกินอาหารดีแล้วก็นอนพักผ่อนเต็มที่1ซองกับอีก2เม็ดเพื่ออะไรไม่กินได้ไหมนะคะถ้าสมมติวันนี้คุณเลี่ยงสารพิษได้หมดทุกอย่างเลยไม่กินเผ็ดไม่กินเค็มไม่กินน้ำอัดลมไม่กินกาแฟหรือว่าไม่กินเครื่องปรุงนะคะไม่ต้องกินของพวกนี้เลยร่างกายคุณนะคะไม่ได้รับสารพิษใดๆเลยแล้วอากาศบ้านคุณดีมากต้นไม้บ้านคุณเยอะคุณแทบไม่เคยไปเอาสารพิษจากที่ไหนเลยไม่เคยได้กลิ่นควันรถและไม่จำเป็นต้องดูแลด้านนี้เลยอันนี้ทีนี้ถามว่าคุณดูนะคะเห็นไหมสีออกแล้วเร็วมากสีที่ออกคือเป็นสีของอะไรปะ
อืม ครับ ของกระเจี๊ยบนะครับก็แล้วก็
คำฝอยนะคะ
คำฝอยครับผม
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าคุณเลี่ยงไม่ได้ล่ะ ฉันไม่ได้ป่วยอ่ะคุณฉันก็แต่เฮ้ยเวลามีประจำเดือนเมื่อไหร่ก็ปวดท้องอ่ะ
อืม
แล้วส่วนใหญ่ไม่รู้เป็นไรเวลาประจำเดือนมาปวดหัวไมเกรนหรือถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะแบบ นอนไม่หลับ
อืม
เครียดประมาณนี้ค่ะถ้าคุณมีอาการอะไรแบบนี้ค่ะคุณนั่นคือสัญญาณ
อืม
นั่นคือสัญญาณเตือนเป็นนะคนเราพอเป็นประจำเดือนแล้วปวดท้องนั่นแสดงว่ามดลูกเป็นยังไงหรือเปล่ามันมีเลือดไปคั่งตรงไหนเลือดเสียออกไม่หมดไหมทำไมเวลาจะเป็นประจำเดือนทีถึงปวดไมเกรนปวดหัวนอนไม่หลับใครเคยเป็นบ้างบางคนเป็นไข้ทับฤดูเคยได้ยินไหมแล้วคุณบอกฉันดูแลตัวเองดีแล้วกินเถอะค่ะกินเถอะนะคะแค่บอกให้กินเถอะเพราะอะไรอย่างที่บอกค่ะคุณลองไปดูนะคะตัวแคปซูลของเราไม่ใช่สารสกัดนะคะตัวแคปซูลก็คือทำมาจากสมุนไพรบดละเอียดเย็นนะคะกินร้อนแต่อันนี้ฤทธิ์ร้อนกินเย็นก็คือกินเย็นไม่ใช่กินกับน้ำเย็นนะคะก็กินกับน้ำอุณหภูมิปกติอะไรแบบนี้เพียงพอไหมเพียงพอเพียงพอมากๆนะคะกินแค่วันละเท่านี้ค่ะเพียงพอมากสำหรับคนที่แบบ
อืม อ่า อุณหภูมิปกติครับ คือสำหรับ คนที่ไปเริ่มที่จะมาทานเนาะเริ่ม
เริ่มที่จะมาทานต้องทานคู่กันแบบนี้นะคะเพราะอะไรบางคนอุ้ยฉันไม่อยากกินยาไม่ใช่ยาค่ะไม่ใช่ยาแต่แค่เป็นสมุนไพรพวกฤทธิ์ร้อนพวกทีนี้ถามว่าทำไมล่ะครูทำไมต้องมีมะนาวกับน้ำมะขาม
ครับ ครับ อ่า
เข้ามาเกี่ยวข้องก็ในเมื่อสินค้าครูอะโอเค
ทำไม
perfect 2ตัวจบเลยโดสที่เราให้ในนี้ค่ะสมมตินะคะในนี้มันก็จะมีมะขามป้อม ซึ่งมะขามป้อมกินทุกวันนะคะคุณก็รู้อยู่แล้วไม่ต้องให้ครูพูดบรรยายสรรพคุณเดี๋ยวยาวมะขามป้อมเป็นอะไรที่คุณหมอค่ะท่านหนึ่งเคยออกมาบอกว่าขาดไม่ได้กินทุกวันคือโคตรเพียงพอค่ะมะขามป้อมมาละ 1-2 ลูกโคตรเพียงพอ
โคตรเพียงพอ
จริงอันนี้หมายถึงว่า
มันเยอะ
ต่อร่างกายที่ต้องการแต่จะกินอะไรก็ตามเข้าสู่ร่างกายคุณต้องรู้จริงอย่าเสี่ยงค่ะมันต้องแบบตรวจสอบแล้วปลอดภัยจริงมีใบรับรองมีการตรวจสอบจริงจากแลบที่เชื่อถือได้จากสถาบันรับรองอย.หรือว่าสาธารณสุขรับรองมีเลขอย.มีเลขจดแจ้ง
ครับ
ต้องบอกเลยนะคะว่าทุกอย่างต้องครบค่ะ เพราะมันคือร่างกายเราเนาะมันไม่มีคนมาป่วยแทนเราได้นะคะ